ทนายกิจจากสำนักงาน Bangkok Lawyer วันนี้ก็มาพบกับ ท่านอีกเช่นเคย เพื่อมาตอบคำถามสารพันปัญหาข้อกฎหมาย ซึ่งหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็ได้ส่งเข้ามาทางแฟนเพจ Facebook ของสำนักงาน Bangkok Lawyer อย่างต่อเนื่องทุกวันและเป็นจำนวนมากนะครับผม ก็มีท่านหนึ่งถามว่าไอการร้องทุกข์เนี่ยกับการลงบันทึกประจำวันเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไร เพราะบางทีบางคนก็ไปแจ้งลงบันทึกประจำวันเพื่อดำเนินคดีกับคู่กรณีแบบเนี้ย หรือการร้องทุกข์มันคืออะไร แล้วมันมีผลทางกฎหมายอย่างไร วันนี้ผมจะมาอธิบายแบบสั้นๆ ให้เข้าใจได้ง่าย การร้องทุกข์เนี่ยก็คือการที่ท่านในฐานะเนี่ยผู้เสียหาย ได้เดินทางไปที่สถานีตำรวจในพื้นที่ แล้วก็พบกับพนักงานสอบสวน ได้แจ้งความร้องทุกข์ กล่าวโทษว่าโอเค นายคนนี้กระทำการเสียหายให้ต่อท่าน เช่น ได้มากระทำการหมิ่นประมาทต่อท่าน หรือมีการฉ้อโกงเงินท่านไป และท่านต้องการให้นายคนนี้ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอาญา หลักๆก็คือการร้องทุกข์กล่าวโทษคือท่านต้องระบุให้พนักงานสอบสวนลงให้ชัดเจนว่า ท่านต้องการนำบุคคลคนนี้มาถูกลงโทษให้ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายจนกว่าคดีถึงที่สุด อันนี้คือหลักเลยนะครับ อันนี้ต้องเน้นเลย เพราะหากท่านไป ร้องทุกข์กล่าวโทษ และท่านไม่ได้มีการระบุให้ทางพนักงานสอบสวนระบุอย่างชัดเจน ว่าโอเคให้ดำเนินคดี อาญาจนถึงที่สุด เพียงท่านบอกว่าโอเคให้บันทึกไว้เป็นหลักฐาน แต่ไม่ได้ระบุว่า ให้ดำเนินคดีอาญาจนถึงที่สุด บางทีตรงเนี้ยมันจะมีปัญหาเป็นปัญหาข้อกฎหมายขึ้นสู่ศาล บางทีศาลก็มองว่าท่านแค่ต้องการบันทึกประจำวันไม่ได้ต้องการ ดำเนินคดีอาญากับบุคคลเหล่านั้นหรือเปล่า อันนี้มันเป็นข้อที่ท่านต้องระวังให้ดีในการไปร้องทุกข์กล่าวโทษ หากท่านต้องไปสถานีตำรวจท่านบอกเลย ข้าพเจ้าต้องการร้องทุกข์กล่าวโทษต่อคนคนนี้ หรือหากท่านไม่ชัวร์ไม่แน่ใจ อยากจะจ้างทนายที่ไหนให้เขียนคำร้องทุกข์กล่าวโทษเพื่อไปยื่นต่อพนักงานสอบสวนก็ได้ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งซึ่งทางทนายเนี่ยเขาก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าในการยื่นเอกสารร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวน เพื่อให้ดำเนินการสืบสวนสอบสวนกับนายคนนี้ อันนี้มันเป็นเรื่องปกติซึ่งสามารถทำได้อยู่แล้วครับผม ยิ่งโดยเฉพาะคดีความผิดอันยอมความได้ หากท่านร้องทุกข์ไม่ถูกต้องเนี่ยทางพนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะไม่มีอำนาจในการสอบสวนคดี และก็จะทำให้พนักงานอัยการเนี่ยไม่มีอำนาจฟ้อง ในกรณีท่านร้องทุกข์ไม่ถูกต้องนะ แต่พนักงานสอบสวนเนี่ยดันได้มีการสอบสวนไปแล้ว และยื่นสรุปสำนวนส่งอัยการไปแล้ว พอขึ้นสู่ศาลศาลมองว่าเอ้ยมันไม่ใช่การร้องทุกข์โดยชอบในคดีความผิดอันยอมความกันได้ ขึ้นสู่ศาลศาลก็อาจจะยกฟ้องของท่านได้ ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องเน้นย้ำว่าการร้องทุกข์กล่าวโทษคือท่านต้องเน้นย้ำว่าต้องการให้ นำคนผิดมาลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญาอะไรก็ว่าไป ดังนั้น ก่อนจบกันในวันนี้ก็ขอให้เรียนให้ทุกท่านว่าหากท่านจะต้องการไปดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษกับใครที่สถานีตำรวจอาจจะปรึกษาทนายความ หรือว่าเช็คข้อกฎหมายในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาก่อนก็ได้ แต่หากมีคำถามใดต้องการติดต่อก็ส่งมาที่เบอร์หรือว่าอีเมลตามด้านล่างนี้ครับ